อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษากับคุณครูฮาซูฮานะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่2นะคะที่เราได้เจอกันนะคะในภาคเรียนที่2สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนาะในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่องวิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีวิธีอย่างไรบ้างคะที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมของเราให้น่าอยู่และคงอยู่ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ บอกวิธีการจัดสิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะ จัดสิ่งแวดล้อมได้ถูกสุขลักษณะ เห็นความสำคัญของการจัดสิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะ เรามาดูกันนะคะ วิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเราจะรักษาอย่างไรนะคะ ข้อที่1เลยก็คือเราต้องลดหรือว่าหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของที่ทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น ใช้ถุงผ้าหรือว่าตะกร้าแทนการใช้ถุงพลาสติกใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้นะคะในร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะก็ได้ใช้นะคะมาตรการนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องพกถุงผ้าไปเองเวลาที่เราซื้อของ หรือว่าลดการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชแล้วเปลี่ยนมาใช้วิธีทางธรรมชาติแทนนะคะ ข้อที่2นะคะ แยกขยะก่อนทิ้งและทิ้งขยะลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะเรามาดูนะคะถังขยะทั้งหมดนะคะจะแบ่งออกเป็น4ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่1ก็คือขยะอะไรคะสีเหลืองถังขยะสีเหลืองนะคะก็คือขยะรีไซเคิลนั่นเองนะคะนักเรียนต่อไปสีน้ำเงินนะคะก็คือขยะทั่วไป สีเขียวก็คือขยะเปียกแล้วก็สีแดงนะคะก็คือขยะอันตรายนะคะอันนี้ก็คือ การแยกประเภทนะคะตามชนิดของขยะเรามาดูนะคะ สีเหลืองนะคะก็คือขยะอะไรบ้างนะคะนักเรียนก็คือขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่สามารถที่จะนำมาใช้ใหม่ได้นะคะนำมารีไซเคิลใหม่ได้อย่างเช่นกระดาษขวดน้ำถุงพลาสติกหรือว่ากล่องนมนะคะแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะคะอันนี้ก็คือขยะรีไซเคิลนะคะต่อไปขยะอันตรายนะคะได้แก่ แก้วที่มันแตกนะคะนักเรียนของมีคมหลอดไฟนะคะที่เสียกระป๋องบรรจุสารเคมีถ่านไฟฉายสารเคมีหรือว่าแบตเตอรี่นะคะที่เสียแล้วนะคะ ขยะเหล่านี้นะคะเราก็ต้องทิ้งลงในถังขยะอันตรายนะคะ ต่อไปนะคะถังสีน้ำเงินนะคะก็คือขยะทั่วไปได้แก่เศษถุงพลาสติก เปลือกลูกอมนะคะถุงขนมเศษไม้หรือว่ากล่องโฟมนั่นเองนะคะถ้าเราไปเจอขยะเหล่านี้นะคะให้เราทิ้งลงในถังขยะทั่วไปนะคะสีน้ำเงินต่อไปนะคะถังขยะสีเขียวนะคะก็คือขยะเปียกนั่นเองนะคะนักเรียนได้แก่อะไรบ้างก็คือเศษอาหารเศษผัก เปลือกลูกอมนะคะขอโทษนะคะเปลือกผลไม้นะคะเศษเนื้อสัตว์หรือว่าซากสัตว์นะคะอันนี้ก็คือ ขยะเปียกนั่นเองนะคะต่อไปนะคะนักเรียนข้อที่3นอกจากเราจะแยกชนิดถังขยะแล้วนะคะเรามาดูนะคะข้อที่3เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหลือ นะคะเป็นขยะน้อยที่สุดและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น ใช้ใบตองมาห่อนะคะ เวลาที่เราซื้อข้าวยำอะไรเช้าๆเราก็จะเห็นใช่ไหมคะ แม่ค้าก็จะเอาใบตองนะคะแทนถุงพลาสติกห่อข้าวหรือว่าใส่ขนมนะคะอันนี้ก็เป็นการ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหลือนะคะต่อไปข้อที่4ไม่ปล่อยน้ำเสียหรือว่าสิ่งสกปรกจากบ้านลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ นักเรียนดูในรูปนะคะก็คือการใช้ถุงผ้านะคะใส่ของเพื่อที่จะช่วยลดปริมาณขยะได้นะคะ นะคะเราก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะต่อไปข้อที่5นะคะทำความสะอาดบริเวณต่างๆอย่างเช่นในบ้านหรือว่าโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในบ้านกันก่อนนะคะในบ้านก็ต้องมีการจัด บ้านนะคะอย่างเป็นระเบียบเพื่อที่จะทำให้บ้านเรานั้น สะอาดแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็เราดูแล้วน่าอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ควรที่จะเปิดประตูนะคะหน้าต่างเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ต่อไปนะคะ การทำความสะอาดห้องน้ำนะคะของบ้านอันนี้ก็คือจำเป็นเพราะว่าเราใช้ห้องน้ำอยู่ทุกวันแล้วก็เป็นประจำใช่ไหมคะเราก็ต้องทำความสะอาดห้องน้ำนะคะช่วยให้บ้านนั้นไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะที่โรงเรียนนะคะเราก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันกวาดช่วยกันถูนะคะช่วยกันเก็บขยะในห้องเรียนของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ช่วยกันตกแต่งห้องเรียนทำให้มีบรรยากาศการเรียนที่ดีนะคะ นะคะต่อไปนะคะ การที่เราช่วยทำความสะอาดโรงเรียนนั้นก็จะทำให้โรงเรียนของเรานั้นน่าอยู่ใช่ไหมคะเหมือนอย่างโรงเรียนของเรานะคะตอนนี้ใช่ไหมคะถ้าเราช่วยกันดูแลความสะอาดโรงเรียนก็จะน่าอยู่ถ้าโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่นะคะเราก็ต้องช่วยกันดูแลความสะอาดโรงเรียนสายบุรีของเราก็จะน่าอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่6กำจัดน้ำเสียในบ้านหรือในโรงเรียนด้วยวิธีที่ถูกต้องอย่างเช่นไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองกำจัดเศษอาหารก่อนทิ้งน้ำนะคะลงสู่ท่อสาธารณะเป็นต้น ข้อที่7ใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างประหยัดอย่างเช่นใช้กระดาษอย่างคุ้มค่าปิดน้ำปิดไฟนะคะหลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งนะคะ เรามาดูนะคะต่อไปการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะ จะจัดอย่างไรนะคะบ้านนะคะก็เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็พักผ่อนการที่เราจัดบ้านให้ถูกสุขลักษณะนั้นจะทำให้ผู้อยู่อาศัยนั้นมีสุขภาพดีบ้านที่ถูกสุขลักษณะมีดังนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือภายในบ้านต้องสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ2อากาศต้องถ่ายเทได้สะดวกนะคะต้องเปิดประตูต้องเปิดหน้าต่างนะคะเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ3มีแสงแดดนะคะส่องถึง4ห้องน้ำต้องสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ5บริเวณบ้านต้องสะอาดไม่เฉอะแฉะ แล้วก็6มีที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะเป็นสัดส่วนไม่มาเลี้ยงหน้าบ้านนะคะเราต้องมีพื้นที่ในการเลี้ยงถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ ต่อไป วิธีการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะจัดยังไงนะคะ วิธีการจัดก็คือ ห้องนอนนะคะต้องเป็นห้องที่ถ่ายเทอากาศได้สะดวกไม่อับชื้นนะคะ ห้องครัวก็ต้องเป็นห้องที่ระบายอากาศและกลิ่นได้ดี ถังขยะก็ต้องมีฝาปิดมิดชิดเพื่อป้องกันการรบกวนจากสัตว์ต่างๆหรือว่า กลางคืนอาจจะมีหนูมาแทะถังขยะของเรานะคะห้องอาหารต้องสะอาดและไม่ควรอยู่ใกล้นะคะไม่ควรอยู่ไกลจากห้องครัวนะคะ ห้องน้ำและห้องส้วมก็ต้องดูแลให้ถูกสุขลักษณะมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็ไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนะคะและต้องดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมเป็นประจำทุกวันนะคะอันนี้ก็คือวิธีการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะนะคะ สรุปนะคะที่เราเรียนนะคะในวันนี้นะคะ การจัดสิ่งแวดล้อมนะคะที่ถูกสุขลักษณะเป็นสิ่งที่ควรทำนะคะทั้งที่บ้านโรงเรียนรวมไปถึงในสังคมหรือว่าชุมชนนะคะเพราะสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์ต่อการดำเนินชีวิตและสุขภาพดังนั้นเรานะคะควรดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีเพื่อที่จะได้มีสุขภาพแล้วก็ชีวิตที่ดีแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะคะ การจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะนะคะก็คือ การทิ้งขยะโดยการแยกขยะก่อนทิ้งแล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ลดใช้นะคะสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ อันนี้ก็คือสรุปนะคะที่เราเรียนวันนี้นะคะนักเรียน เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็มีภาระงานนะคะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะโดยที่จะให้นักเรียนนั้นนำคำที่คุณครูกำหนดนะคะลงไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนนะคะแยกประเภทขยะนะคะให้ไปทิ้งลงถังขยะให้ถูกต้องด้วยนะคะก็จะมีสีน้ำเงินก็คือขยะทั่วไปนะคะสีเขียวขยะเปียกสีแดงขยะอันตรายแล้วก็สีเหลืองขยะรีไซเคิลนั่นเองนะคะนักเรียนก็เลือกมันนำมาตอบได้เลยนะคะ นะคะสำหรับ วันนี้นะคะ คุณครูฮาซูฮานะคะก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็นักเรียนนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อที่เรานั้นจะได้เข้าใจในการเรียนยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็นักเรียนทำรายงานเสร็จแล้วนะคะส่งคุณครูนะคะได้เลยนะคะนักเรียนอย่าสะสมงานนะคะทำแล้วให้ส่งเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฮาซูฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์